เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อม เชือกให้เด็กก็คือจริงๆแล้วมันเป็น ห่วงแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีเหล็กแบบนี้สองข้าง อย่างนี้มันจะเกี่ยวกับพระให้เด็กน้อยแล้วบังเอิญน่าจะตรงนี้มันน่าจะหลุดหายไป เดี๋ยวเราจะมาถักแทน อันนี้เราใช้ เชือก หางหนู ยาว ร้อยเซน สองเส้น มาจับคู่กัน แล้วก็ร้อยไปที่พระอย่างนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็จับให้กึ่งกลาง ก็คือให้อยู่ครึ่งครึ่ง อ่าจับให้ครึ่งก็เอาเนี่ย เอาปลายรวมกันให้มันครึ่ง แล้วก็ลูดมา ลูดกลับมาที่พระนะคะปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอามือ อยู่ตรงนี้นิ้วชี้เราดิ้งดิ้งวางแล้วเชือกมันก็จะเป็นสองเส้นแบบนี้แล้วก็นิ้วโป้งทำไมใช้สองเส้นเพราะว่าเชือกหนูอันนี้รู้สึกว่ามันจะเล็ก นะมันจะแค่ น่าจะไม่ไม่ถึงสามมิลแล้วมันเชือกเก่าเขาอะอ้วนท้วนสมบูรณ์ซึ่งมันไม่ใช่เชือกหนูมันเป็นไนลอน อ่ะเสร็จแล้วเราไม่มีเรามีเชือกหางหนูแล้วก็เอาอันนี้นะคะ พอเราแบ่งครึ่งเสร็จปุ๊บ เราก็เอาวางบนนิ้วเราปุ๊บ แบบนี้ นิ้วโป้งจับ แล้วก็กางออกแบบนี้สองเส้นเอาจับอย่างนี้ เห็นนิ้วโป้งใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือเส้นที่อยู่อ่าดูใหม่นี่แบบนี้ เส้นที่อยู่บนเนี่ยอันนี้เส้นล่าง วนไป วนไปซ้อนเส้นข้างบนซ้อนแล้วก็นิ้วจิกไว้อย่างนี้ เห็นไหมซ้อนเสร็จปุ๊บไอเนี่ยพันนิ้วชี้เรา แล้วก็แหย่เข้าไปในรู แล้วก็เอานิ้วกลางหนีบไว้เสร็จปุ๊บไอ้เส้นนี้ก็ที่เราให้มันอยู่ข้างล่างเนี้ยดึง อ่าพอดึงเสร็จปุ๊บหนีบ เอาเล็บจิกไว้ให้แน่นๆ แล้วก็หมุนด้าน อืมพอหมุนเสร็จปุ๊บมันจะอยู่ด้านบนแล้วก็เอาพันนิ้วชี้ ยัดเข้าไปในรู แล้วก็วาง วันเนี่ยเรียงให้มันสวยๆเนี่ย ปุ๊บหนีบ แล้วก็ดึง อืม อันนี้คือข้อแรกปุ๊บ เสร็จแล้วก็จิก แล้วก็พลิกด้าน อ่าพอพลิกปุ๊บไอ้นี่มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเองแล้วก็เรียงจับให้มันสวยๆพันนิ้วชี้เราใส่เข้าไปในรู แล้วก็วางให้มันเป็นคู่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เห็นไหมตรงนี้มันมีสองอันแล้วเราก็จัดให้ดีๆแล้วก็ค่อยๆดึงถ้าดึงทับกันมันก็จะเป็นก้อนมันก็จะไม่เรียงมันก็จะไม่สวยเราก็ต้องไปแคะๆให้มันไปข้างๆแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึง อ่ะดึงปุ๊บมันก็จะซ้อนกัน เออข้างนี้ก็เหมือนกันเราก็จะดึงแล้ว เราจะเอาแค่สองป้องพอ เห็นไหมมันก็จะเป็น สองอันอย่างนี้ เห็นป่ะดูดีๆ มันจะเป็น เห็นไหม จึ๊ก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 อืมแล้วก็ดึงแล้วก็บี้บี้มันให้มันเข้าทรง อ่า เสร็จเรียบร้อยสำหรับตรง ข้ออ่าแล้วก็จะเหมือนตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่มันแต่อันนี้มันเหมือนกับ เขามาสองอันแล้วก็เอาไอ้ห่วงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยหายไปเออ เราก็เลยทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเชือกสองข้างเราก็กางออก เราไม่ต้องพันก็ได้ เออกางออกปุ๊บอ่ะแล้วจะคล้องไงเราก็ไปที่ปลายสายเลย อ่ะดึงแน่นๆแล้วก็ไปที่ปลาย เราจะรูดมาให้ประมาณหนึ่งฟุต โดยประมาณปุ๊บดูนี่เอานิ้วแหวก ระหว่างเส้นไว้ก่อน อ่า เสร็จปุ๊บเอามือหนีบไว้ พอหนีบไว้ปุ๊บมันจะมีสองข้างใช่ไหม อืมมีสองข้าง เราก็เอา อันนี้คือข้างซ้าย อันนี้คือข้างขวา เราก็พยายามหนีบไว้เพราะเส้นมันจะแตกออกจากกัน อ่าแล้วก็เอาเล็บจิกไว้อ่ะ หนีบ นี่คือเส้นขวาเรามาหนีบอยู่บนเส้นซ้ายเสร็จปุ๊บเราซ้ายมาพันขวา พันอย่างนี้พันบนนิ้วเราอ่ะนิ้วชี้เห็นไหม เออแต่ว่าเส้นยังอยู่ในนี้ พันไปสองพันเอาใหม่ดูเบิ่งเบิ่ง เบิ่งนะเอาไปหาแล้วไปไหน <laughs> เออนี่อันนี้คือขวาเรายัดไปวางแนบกับซ้ายไปแล้ว เออแล้วเราเอานิ้วจิกไว้เพื่อให้มันอยู่นิ่งๆแล้วก็พันเอาเส้นซ้ายเนี่ยเส้นซ้ายเนี่ยมาพันบนนิ้วเราหนึ่งรอบเสร็จปุ๊บ พอได้ปุ๊บมันจะมีห่วงมีรูแล้วใช่ไหม เราก็พันที่ปลายเนี่ยแย่เข้าไป อ่ะแย่โผล่มาเลยไหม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  เออแล้วเราก็เอาค่อยๆ ไปข้างๆแนบไปกับเส้นนี้ แล้วเราก็ค่อยๆ ปล่อยมันให้มันยังอยู่ตรงใกล้ๆนิ้วโป้งเราที่สุดเพราะว่ามันจะได้พอดีกับความยาวที่เราต้องการ อ่าตึ๊บ เห็นไหมแล้วก็ดึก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 นิดนึงอ่าเสร็จปุ๊บ เราก็มาข้างนี้กลับข้างปึ้ม กลับข้างไปเลยไม่ต้องไอ้นี่ เส้นมันจะหย่อนพอหย่อนปุ๊บเราอยากให้มันไม่หย่อนเราก็ ดึงให้มันตึงขึ้น พอตึงขึ้นปุ๊บ อ่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนพันนิ้วชี้เรา แล้วก็ทำเป็นช่อง นี่คล้ายมันเป็นช่องแล้วก็ปลายแหย่เข้ามา แหย่เข้ามาแหย่เข้ามาแหย่เข้ามาเอออาจจะงงนิดหน่อยอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆลูดให้มันไปชิดกับไออันที่เราทำเมื่อกี้ กระดึบกระดึบกระดึบไป คือมันค่อยๆได้ค่อยๆดึงทีละเส้นทีละเส้นแล้วมันจะค่อยๆขยับไปใกล้ๆกัน อืม เห็นไหมมันก็จะเป็นปมที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึง พอเราดึง มันจะมีหูสองข้างแล้วแนวๆคือปลาย นะมันจะเป็นอย่างนี้อืม เวลา ของคอเด็กพอคล้องแล้วค่อยรูด แต่ตอนนี้ก็คือถ้ายังไม่ใช้ใช่ป่ะ ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ ดึงให้มันไปชิดกัน เออ ก็คือดึงสองข้างดึงจากข้างในนะเส้นที่อยู่กับพระเนี่ย เออไม่ใช่ปลายนะเพราะเดี๋ยวเราจะตัดออก แล้วก็เอามันมาจบกัน คือมาชนกันนั่นแหละอืม ชนกันแล้วมันก็ให้ดูมันตึงไหมตึงมันก็จะเห็นป่ะ เออความเนี่ยตึงเสร็จแล้ว เราต้องการให้มันแน่นขึ้นเราก็ดึงหางของมัน จับปมแล้วดึงหางมันนิดนึงอืม กระตุกมือนิดนึง ทั้งสองอาเลยกระตุกมือนิดนึงตึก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  ให้ตุ่มมันแน่นๆ แล้วเราดึงพร้อมๆดึงเส้นพระเส้นที่ติดกับพระพร้อมๆกัน หนึ่งสองสามตึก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 อ่ะมันจะฟิตขึ้นมาแล้วเวลานี่มันก็จะแน่น แล้วก็กดตึกตึกตึก เสร็จปุ๊บ ถ้ากลัวว่า ตอนที่เราจะง้าง หมายถึงคลายตรงเนี้ยตรงตุ่มมันจะจับยากเราก็จะเหลือหางไว้เล็กๆเออ เหลือหางเล็กๆไว้ อ๋อไปไหนละ เพื่อให้เราสามารถที่จะลูดมันให้รัด รัดคอ <laughs> ให้เล็กลงเท่ากับคอไม่ใช่รัดคอเออประมาณนั้นเพราะไม่งั้นมันจะจับยากใช่ไหมเราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ ประมาณแค่เอานิ้วให้เอามือดึงแค่นี้แล้วก็จะเหลือไว้ประมาณอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าประมาณตลอดเวลา ประมาณประมาณประมาณหนึ่งนิ้ว อ่ะมันจะได้ไม่น่าเกลียดเกินไปพอหนึ่งนิ้วเสร็จปึ๊บเห็นปะเนี่ยหรือว่าไม่เห็นเห็นเนาะอ่ะเอาเล็บจิกเอาเล็บจิกเสร็จแล้วเราก็มัดปม มัดปมตามอัธยาศัยของเราเลยนะจ๊ะ มัดปม เอาเล็บจิกไว้นะมันจะได้ ไม่ โดเดอะไรนะขนาดไม่ได้อะไรเงี้ยทาบอ่าทาบไม้บรรทัดแล้วก็ค่อยๆกระดุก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 ให้มันแน่นๆอ่าพอมันแน่นแล้วก็ทาบดูหนึ่งนิ้วไหมเกินนิดหน่อยอ่ะมันก็กระดกระดุกกระดิกได้อ่ะ นิดหน่อยดึงให้แน่นๆอ่ะข้างนี้ก็เหมือนกันหางของมันแล้วก็ วัดประมาณนิ้ว เออวัดประมาณหนึ่งนิ้วของเราแล้วก็เอาเล็บจิกไว้อ่ะเสร็จแล้วเราก็ปั้น ปั้นปมปุ๊บเข้าไป แล้วก็ปั้นปมปึ๊ดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆกระดึบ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 ให้มันได้หนึ่งนิ้ว หรืออาจจะ เนี่ยมันจะหลวมหลวมตึงหน่อยหน่อย แต่ถ้าอยากให้มันสวยก็มาเทียบกันระหว่างไอ้สองอันนี้ เออ อ่ะใกล้เคียงก็โอเค ถือว่าตาไม่ถั่ว จัดไป เสร็จแล้วยังไงต่อก็ตัดหางปล่อยวัดไม่ใช่ แล้วก็ตัดหางที่เกินออกมาตรงนี้นะคะ เออทำปมให้สวยๆก่อน แล้วเราก็ตัดแล้วก็ลนไฟเท่านั้นเอง ง่ายๆ อย่างนะ แล้วก็ดึงให้สุด เสร็จแล้วเราก็ตัด ตัดใกล้ๆมันเลย เนี่ย อืม เสร็จแล้วก็ลนไฟ แล้วก็เอาไฟแช็กเนี่ยกดๆเพราะมันร้อน เอานิ้วกดเดี๋ยวนิ้วพอง เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้หึ่งๆออกมา อืม ปมมันจะได้ไม่แตกออกไป ข้างนี้ก็เหมือนกัน ทำแบบเดียวกันเลย ง่ายๆ อ่ะ เราก็จะได้ตุ่มแบบนี้ที่ลนไฟแล้ว เวลาดึงก็ดึงอย่างนี้ เวลาจะเอาออกจากหัวเราก็ดึงข้างในแทน ดึงสายตรงเนี้ย สายที่ติดกับพระแทน เห็นไหม อันนี้คือสายที่ติดกับพระ เราก็จะดึง อ๋อ พันกันมั่ว อืม อ่ะ มันก็จะรูด เห็นป่ะ ดูมันจะรูด ตืด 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 มาชนกัน ตึ้ง อ่ะ อ่ะ พอดีเลย ปึ๊บ เวลาจะ สวมหัวแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็ค่อยมา ดึงจากตรงที่เราทำไว้ ว่าจะเอาแค่ไหนของคออะไรเงี้ย ก็ตามนั้น โอเค ถ้าใครชอบคลิปสอนทำถักแบบนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะ จ๊ะ บ๊ายบาย นี่ง่ายๆ ไปทำให้ลูกหลาน เด็กเล็ก ใส่พระ เออ อย่างเงี้ย ซื้อมาแล้ว หาวิธีซ่อมก็ได้ นี่